ค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดไทยงานวัดกันนะคะ ทุกคนคงจำน้ำส้มตำสำเร็จรูปได้นะคะส้มตำเงินล้านนะคะที่แม่ขุนทองทำคลิปไว้นะคะน้ำมะขามเปียกนะคะเจือจางแบบกลางๆนะคะเราทำไว้นะคะ ทำใช้สองอย่างเลยน้ำส้มตำสำเร็จแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะเครื่องปรุงก็จะมี ถั่วลิสงคั่วป่นนะคะมีป่นนะคะมีน้ำตาลนะคะเครื่องเคียงก็จะมีเป็นพวก ถั่วงอกนะคะแล้วก็กุ้ยช่ายนะคะเตรียมไว้นะคะ มีไข่ไก่นะคะมีไชโป๊สับหอมแดง กุ้ง แห้งนะคะกุ้งเนื้อแล้วก็กุ้งฝอยสีแดงนะคะมี เต้าหู้เหลืองนะคะเตรียมไว้นะคะแล้วก็ เส้นเล็กนะคะแช่น้ำไว้แป๊บเดียวนะ เราใส่น้ำมันพืชไปหน่อยนึงนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็ใส่ หอมแดงเข้าไปเลยนะคะใส่หอมแดงไป ค่ะผัดให้หอมนะคะ ก็จะมีกุ้งแห้งนะคะใส่ไปนะคะ ใส่กุ้งแห้งไป กุ้งแห้งเนื้อนะคะใส่ไปก่อน สดนะคะว่านะคะ ใส่ผัดรวมกับหอมไปนะคะเดี๋ยวเราแยกกุ้งสดออกมานะคะ หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีกุ้งแค่นี้นะคะก็ไม่ได้มีผัดไทยกุ้งสดอะไรแบบนี้นะคะงานวัดนะคะ นี้แม่ขุนทองมีก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ ผัดให้มันสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกออกมานะคะ เด็กเราก็ไปงานกัน นะ กินอะไรง่ายๆไปเนาะพ่อแม่พาไปก็ถือว่ามีความสุขตอนไปงานวัดเนาะ สมัยก่อนไม่ได้มีสถานบันเทิงอะไรนักหนานะคะ แม่ขุนทองก็จะแยกกุ้งไว้นะคะ แยกไว้ ค่ะ เราก็จะใส่ไชโป๊สับลงไปเลยนะคะ ตามชอบเลยนะคะไม่มีปริมาณตายตัวนะคะใครชอบมากชอบน้อยใส่ไปนะคะ เต้าหู้เหลืองใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ นี่อันดับแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนนะคะเราเจือจาง แบบกลางๆนะคะใส่ไปสักสองทัพพีเล็กๆนะคะ ก่อนนะคะค่อยใส่ ให้เส้นมันนิ่มก่อนนะคะ เราค่อยใส่เครื่องปรุงรส ส้มตำสำเร็จรูปไปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไปรัดตัวนะคะ พอส้มน้ำส้มตำสำเร็จมันมีพวก น้ำตาลนะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะไปรัดตัวเส้นนะคะ อันนี้เส้นก็ เริ่มที่จะนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำส้มตำไปเลยนะคะ ใส่ไปสองทัพพีนะคะ สองกระบวยนะคะ แบบนี้ ก็กระจายเส้นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ก็ใส่อีกซีกหนึ่งนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย ค่ะ ก็กระจายนิดนึงนะคะ นะคะ รอนิดนึงนะคะ ให้ไข่สุก กระจายมาตรงนี้นะคะ ค่อยๆให้ไข่มันเป็นแผ่นนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปคลุกอะไรกันนะคะ นะคะ ไข่ก็เริ่มสุกนะคะ อ่า เราก็เกลี่ยเส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า เราก็จะใส่กุ้ง ฝอยแดงลงไปเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ งานวัด ใส่เข้าไปนะคะ สีสันเราก็จะใส่กุ้ยช่ายไปนะคะ ใส่ถั่วงอกไปนะคะ แล้วก็ เกลี่ยเส้น ตามใจชอบเราเลยนะคะ ผัดไทยเราผัดยังไงก็อร่อยนะคะ มันอยู่ที่เดี๋ยวเรามาปรุงรสอีกทีมะนาวบีบไปนะคะ น้ำส้มตำสำเร็จรูปตัวนี้นะคะ นอกจากจะ ทำส้มตำได้แล้วนะคะ เราก็มาผัดไทยได้ด้วยนะคะ เหมือนคนเปิดร้านส้มตำก็ทำผัดไทยไปเลยนะคะ ก็ได้สองอาชีพเลยนะคะ ทำทานในบ้านนะคะ แม่ขุนทองทำหลายรอบแล้วอร่อยดีตาน่าทานนะคะ สีสันน่ารับประทานนะคะ เต้าหู้เราจะใช้เต้าหู้เหลืองหรือขาวได้หมดนะคะ นี่นะคะ ก็โอเคแล้วนะคะ ตัวเส้นก็ผัดให้ พวกผักนะคะเข้ากับเส้นนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจัด ใส่กุ้งลงไปนะคะ ค่ะเราก็จะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ หรือโรยไปบ้างก็ได้นะคะ มีพริกป่นนะคะ น้ำตาลทรายหน่อยนึงนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดไทยงานวัดของเรานะคะ มีเครื่องเหลือ หัวปลีอย่างเดียวนะคะ ไม่ครบเครื่องนะคะ